โอ้พอดีพอดีงามเนาะ
โอ้ยพอดีเป๊ะเลย โอ้กามคักเลย
อืม นั่นก็ว่ามันยังมีกล้ามอยู่เนาะ
อืม
อ้าว ดูโดด มามาพี่อี
ทักทายสบายดีแหละสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้เฮาก็ออกมาให้มื้อนี้ พอดีแม่แตงโมเพิ่นมาตัดลำมันต้นมื้อนี้ มาหลายคนอยู่มื้อนี้ มาตัดลำมันต้นนะนะ เมื่อก่อนเมื่อวานนี้เฮาหาก็เอาไปขายมื้อนี้ที่ตากมือก่อนนะ เอาไปขายบ้านนี่แต่มื้อนี้มาตัดลำต่อเลย กินยังล่ะ
ยาปะ ยาปะดะปะ อันนี้
อะไร
กินมาเรือ มาตัดลำมันต้นบ่มื้อนี้ ได้เท่าได้เมื่อคืนนี่ขายมันต้นนะ
แค่หนึ่ง
จะได้แสนหนึ่ง
ดูสิมันสไลเดอร์หมูเผา
<laughs> แตงโมได้เท่าได้เมื่อคืนนี้
แค่หนึ่งก็เดี๋ยว
อืมได้คนละแสน แม่ให้คนละแสน
มาเนี่ย
เอามาเพิ่นเอามากินเมี่ยงมักเดือ
จับ
เนี่ยลูกสาวบาวโพมานะคะ
เอ็ไม่เฮาเคาะเลยเขาเห็นนะ
สิมาเฮ็ดตาเป็ดกินมื้อนี้อยู่ไฮ
มาไปก็เฮิร์ดเนี่ย จอยดังว่านี่ก็ไป จอยฮะ ใช่ไหม
เอาเลือดเป็ด เป็ดผู้บ่ สอง
เป็นผู้ห้ามนะหัวหน้า
เตะตาเป็ดบ่วะ
อืม
เป็ดเป็นอยู่บ่ได้บ่
บ่เป็นกะ กิน
เอาแป๊บเดียวหัวหน้า
ดังไฟดังไฟพ่อมา
หนึ่งสองชามบ่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มีมีบ่พักเทอมเลยแล้วไม่มี
แปดห้าบ่เฮ้ย เห็นบ่นะ เอานะเอานะ
เอาเสียดกินมื้อนี้กับเป็ด เฮ็ดกินแล้วจึงลงตัดลำมันต้น โอ้ใหญ่เติบ
เกิดมา
เอาบัดนี้ เอาเลือดเป็ดแล้ว จักหน่อยสิ ให้พ่อมาและเป็นคนลกคน
นะ
เกลือมาบ่ล่ะ เกลือมาหน่อยเพิ่น
ตาเป็ดจะไม่
ญาติมาใหญ่กินบ่นะ เก็บผักใส่ตาเป็ดบ่โม่
โอ้ยบียืเออก็ไปเอาโลด มีแต่เบอร์ใหญ่
ผักผักเสริมบ่ได้มาปลูกบ่นี่ ผักเสริมเรากินกับตาเป็ด
ผู้มาเอามาเด็ก
อืม
ๆเพิ่นปะเฮออันประมูว่าอยู่ปลูกนะเพิ่นปะอนานน้อยนะก็งามบ่นะ
นี่ผักอันนี้อันเห็ดสมคันสมคักได้นี่
อืม เมียบีคันเธออีปลาคันเลย ปลาพิมพ์คัน
ยังสิคันสมบ่นะ
นั่น
อืม
ล้างก่อนเนาะมันเชื่อไหม
นี่พักเทอมนี่ ค่อยเอามาแต่เฮิร์นอย่างดี
เออคักเลย
น่าเอาพักเทอมอันพม่ามาปลูก
ผักเทอมจงไว้
เถินเฮา
จงไว้ให้ปะโม่
เอาอันนั้นอ้อมดก็ยังไปเอามาบ่ง
ผักหยิดกับลายโพดมื้อนี้
ว่าจง นานน้อยนะเฮ้ยแม่หมูเอามาปู
อาจจะเอามาปลูกอยู่
มีไปเอาจะไหมนี่
มื้อแรงก่อน
ลวกแล้วผมมา
อืม
ลวกได้แล้วนะเดือดละ
แม่เธอมีเงินทันเหมือนทางพวกบงทันเลย
หลบมาเถอะ
น้ำเฮาเบาแล้ว ให้บ่าวพม่าคั่ว จะหน่อยจังเอาซอยเอาสีดมันเห็ดตาเป็ดแล้วก็ที่เหลือก็ต้ม
เอาเลยละเอ้ย หมอนถือเลย
โอ้ยห่อนห่อนห่อน
มาของโคตัวนี้
อันนี้ผักแม่แตงโมเพิ่นสิเก็บเมื่อเฮ็ดสมเฮ็ดขันสม ขันสมผัก ซอยอัน หัวสิไข่เฮ็ดอันนี้ก่อน ใส่ตาเป็ดก่อน
เฮ็ดให้เฮ้ยแหวน
แหว่เป็นหยัง
แหวนนี่
หลาบจะเข้ม
อืม
มานี่ อีแหวนน้อยแหวนน้อยแหวนน้อย
นี่ นี่นี่ นี่นะ
มามาคอยได้นี่นะ
ซอยใส่ตาเลือดเป็ดอันนี้
รอหันบอก
ไปโซ่ ไปโซ่
เฮ็ดหยังน่ะล่ะ
ไปโซ่
ลูกแม่นอนนะ
มาหัวยังไปโยจะไปยายแดน
อ่านว่าภาษาญี่ปุ่นก็เป็นบ่ละวัน
วายโยดับ
อันนั้นอยากซอยตำเมียงบ่โม
อืม
โลกไป
ตำกินกับมักเดือเพิ่นว่า
มาบ้าน
เอาอันหัวกับ ตีนกับปีกก้นมัน ปีงทาบี
เที่ยวผาจ้ะ
ผ่าน้ำแตงโมล่ะผ่านั่นแหละเขา
มา
ปิ้งหัวเป็ดก่อน โอ้ยกินเป็ดมื้อนี้ไผกับคาล่ำมื้อนี้พอเฮาโลบผู้เดียวบ่คาล่ำ <laughs> บ่มาคาล่ำบ่มา
ขาล่ำได้ขาแต่ซื้อได้ลำเลย
ได้ข่าวว่าคาล่ำนะ
โอ้ท้อขาหน้าลำนะ <laughs> แนวอื่นมีมีลำน้ำได้หนอโม <laughs> มันนี่เอาท้อขาได้ลำ
เดี๋ยวจะกินได้
อืม
อืม
คอยว่าเยอะยุบงูมาเจ้าละมือคอยออกไปทางไห้นะ ไหลน้ำก้นมันมีทันงูสวีตัวใหญ่นึง
งานนี่จะเห็น ทาง
ไป
บ่ผักต้มรส
เฮ็ด
ผักผักแล้วก็
บ่อยู่นำเฮาตั้งแอดตั้งแอว
ขัว ขัวแล้วก็ แล้วจังใส่น้ำ
ไปนะเฮ็ดเวทถ้าได้เฮ็ดเวทนำบ่พานะแบ่ลักอันน้อยๆซำนี้นะแล้วก็ไปหาชบชบชบเธอ
ปีกงัวก่อน มาทาบี
เพิ่นว่าเออเขาว่าจะไปเฮ็ดเธอละ ไปเฮ็ดโฮซอยอันบ่พา บ่พานั่นก็เอิ้นจะได้แต่ว่า
ก็เห็นแหวต้อง
โอ้ย ว่า รับละวันเอ้ยก็ขาย ก็อยาก เอา อื่นจนไม่แคทไปนำแลตะเบน ต้องแห้งลุงมี่อะไร จนไม่แคทกับเบน
มามึงในชื่อตลอดว่า
จนเฮาก็เอาแห้งมันต่ออีก แห้ง
ขัวใส่มันก่อนทุกขัวเครื่องในมันก่อน สีขัวใส่ตาเลือด ตัวนี้สีซอยเห็ด ตาเลือด แล้วบ่พม่า
โตมัน
ปิ่งทาบี้ตัวนี้ พากันเห็นยังอันนี้
เลิกเลิกแม่มึงเลิกก่อนเลิกก่อน กูเลิกตอนนี้ มึงเลิกไปเลย
พากันเอาพริกใส่ในหัน แล้วยำกินบ่
เลิกไหม
เส้นโด่งแล้วเบาเลือโด่งดี
กินเนี่ย
คือพริกบ่หน่วยได้มีพริก
ไม่เลิกมึง
มีดื้อ จะ
บ่ถือจะก้น
มีดื้อจะคนแต่สุดท้าย
หม้อใหญ่นะเอามาดูหม้อใหญ่นะ
อืมเอ็ดไม่มัน
เอาดู
ตัวได้มีพริก
เอาพัก
เอ็ดเอา
เอาไปแล้วโอ้ย
อย่าเฮ็ด
เห็ดทั้งต้มเห็ดทั้งตามื้อนี้
อาหารกินยุบแล้วก็ฟ้าแต่ละตุ้ยแต่พี่เลย
เออคันมีกินคู่มือเถอะ กับบ่ตุ้ยคือเก่าได้
กูอยู่ตุยกินแล้วเลยก็ตุย
ไม่ละ
ถ้ากินหมูน้อยปีหน้าไม่รู้ปิดมา
นั่นเด็ก
จากได้ลูกจะเผื่อหมูเพื่อนกันได้นะกะ อยู่แล้วเจอหมูตัวแม่
ตัวนี้ขัวใส่ตาเลือดเป็ด อันนี้สิต้ม
หวานล่ะ
มาขัวตัวนี้ก่อนข้าวหนึ่ง เพราะอันนี้มันไว ตัวนั้นยังในต้มอีก สุกแล้วมาปิ้งหัวนะ
ย่างโหมัน ปี
โอ้ สวดรถนี่ เอามาดูพ่อมาหัวมันนะมาปิ้งนี่ ได้อยู่ ตัวนี้บ่มีคนกินน้ำพอเบิ่ง
กด
รู้จักแล้วบ่มีใครกินน้ำ
เออกับเขาล่ำ
กิน เห่านี่ล่ะกิน
ใครกับคาร่ำ
โอ้นี่พอว่ามึงไปกินน้ำ อีพอไปเฮออีเฮิมไปเฮอมึงกินน้ำอีพอบ่
What you should be? เกมไมกี้
ไม่
ว่าภาษาอังกฤษเด่นอ่อน ถ่ายอีพอ
ตัวอันห้างบิพันกะย่า
โอ้เอามาแน่นะครบซะ
เอ้า ตัวนี้
พันละโอน
บ่มีผู้กินน้ำพออัน
อืมเฮ้ยเขากินน้ำเดียวอ่ะ
โอ้ย
เอาอันนะเอาถ้วยมาหล่ะใส่นี่
哎呦哎呦哎呦！เลอะตัวเลอะ เลอะตัวเลอะเลอะนี่ นี่เคยเห็นอันนี้ ขนมจีนนี่
พี่ชอบมันแซ่บ
ขี้จุบขี้จบปั๊บขี้ขี้จบ
ไม้ปีมันมาโอนนะอ๋อจองปีมัน
เอา
หากับไม้ปี
ขี้ขี้จบขี้จบ ขี้จบขี้จบขี้จบ
กินนะลูกแม่นะจองเอาก่อนอะไรแม่นะ
จบ ขี้จบ ขี้จบขี้จบ
อย่าว่าบ่มีคนกินน้ำผัดหยาดกันแซ่บๆบัด
จบ จบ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  สิ่งตัดเล็บมันออก
อืม
เอา
โอ้ตีนมัน
วันนี้แล้วเนี่ย
เอาพากันกินปีงกัน กินปีงก่อน จะหน่อยจึงกินตา <laughs> ลาจ้องผู้เดียวเลยบ่อันนะ โอ้
ตากับต้ม
อืมทั้งตาทั้งต้ม เอาครัวสุกแล้วใส่น้ำเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยกินกัน
ตัวนี้เห็ดตาเลือด
เหลือง บ้านได้ละ
โอ้ ซึ่งเย็นเอาหนังนะเสิร์ฟน้ำเดียวเลยบ่
เอาไปตา
อืม
แล้วก็แป
ติดใส่น้ำปลา
เลยบ่มันนาง
เชื่อมันนะ
จะหน่อยเอาอันนั้นมาใส่
เต็มแล้วนี่ชนะ
เต็มเอาพอดีพอดี
บ่ดีค่ะ
พอดีขาดหน่อยนึง
เอ็ม
น้อยไปเลย
มีแต่ ถ้าเอาเลือดมันใส่ไปนี่
น้อยเยี่ยมพาอะไรน้อยนะ
ถ้าเอาน้ำต้มนี่ถ้าให้มันเดือดก่อน จึงใส่เลือด มันจังหอม
นี่แหละ
มีตังค์พอกัน
ถ้ามันซอยจะน้อยเมื่อ
วันกินเนี่ย
จะน้อยเมื่อจะน้อย ไปจะน้อยมาจะน้อยไปนะมันมีกินแล้วถ้ามันอยู่มัน มันอ่อน
โอ้ ต้มเป็ดใส่หมูแดงมานี่
อ้อยผู้ดังมึงนี่บ่
ใส่เบิดนะ ยังสมคัก ที่เหลือก็ไปป้าหันได้หังมันได้ให้มันไตขึ้นหัน ที่เหลือนะเออให้มันไตขึ้นเห็ดหังอยู่หัน ที่เหลือนี่ต้มบัดนี้
พวกไม่แดงก็เป็นผมมายังเอาง่ายก็ไม่แดงน้อยนี่มันไตขึ้น
บ่บอลมันเคยอยู่หัน อันนี้ก็ถามมันเย็นก่อน จังใส่ นี่ถามมันเย็นก่อน
เอ้ยเฮ้ย
อย่าไปเจอละ มาอยู่ ได้ที่ <laughs> ได้ที่เลยแล้วบ่ได้
เอ้ยเริ่มมันยังการจ้ะ
ปะเอาไว้ให้มันกล้ามมันนะจ๊ะ
เซอร์
อันนี้นะมันเข้มอยู่แล้วมันมีกล้าม
อืม ถ้ามันจางมันกล้ามบ่
โดย
โอ้ยหาประกันมื้อนี้นะความแสบนะ
ความแน่นอนบ่ คำมันมีกล้ามนี่เซสูตรหัวหน้าแล้ว
บ่ย่านบ่ย่าน
อย่าเอิ้นหัวหน้าบ่
บ่ย่านว่า ว่ามันสิกามนะ
<laughs> ตักชดในนั้นแล้วหรอ
บ่กามแน่นอนบ่
ของแท้แน่นอนจริง
เทาะลงไปเอาแหละเอาแหละเอาแหละโอ้เสียชุดแล้วคือเพิ่นก็เฮ็ดนะอยู่ เหินป่าผู้ใดเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บละ
บ้านนาห้วยไร่ โอ้ยเสียชุดเลยแล้ววะ โอ้พอดีพอดีงามเนาะ
โอ้ยพอดีเป๊ะเลย
อ่า
มาดูดินนะโหยลงไหม
ให้มันกามก่อน
ตัวดินตัวดินตัวดิน
มันจะเองไปที่อีจานนะตัวเลย
ยามัน
พอดีพอดี อ่ะล้างถ้วยแล้วก็ตักอันนั้นเลยบัดนี้ตักต้มเลย นี่ก็มีแต่ถามมันกามบัดนี้
ลุยว่ะดิตัก
เอา
มาคอยซิม
ตักลุย
ตักบ่มาลุย
โอ้ย
ซิมกระแสบผมมาเอ้ยบัดนี้นะ
โทษสองถ้วยใหญ่นะลูก
ยก จักโมงเลยนี่นะ
เออ ถ้วยใหญ่เชื่อพักเนาะถ้วยหนึงเนาะ
อืมบ่ชื่อกระชามหนึ่งก็ได้
เจอกับซามก็ได้
เชื่อชามาเออตักเชื่อชา
กล้ามได้ได้
เชื่อ
เริ่มแข็งโตละ
ดูดึงลงมาไม่โอนป้าขึ้นเทิงบนนะมัน
ยังอยู่
เอ้า
คือ
อันนั้นนะตักเซอร์แน่
ย่อเบิ่งกับผู้จักเนาะแจ่วตับเอาตับอันนี้แจ่ว
นี่ให้ก่อนละวันนะตับ
นี่โยนจองอยู่เด้จักเผย
บัดนี้ก็อยู่วันนั่น
ผ่า
จำ
น่ะ
ผ่าปันกัน
เดียว
อืม
เอา
ไปจำสีสูตรน้ำก็เนาะ
ละมาพี่มามาล้าง
อืม
โอ้
มือมา
เติมมันกับพุ่นละ
มาล้างมือก่อน
ครับสิได้กินต้มเป็ด
ล้างมือก่อน
ล้างมือโอน
นี่มีเสิร์ฟ
เชื่อไว้น้ำปลานะ
ทำกามอยู่
เฮ้ยเบิ่งอันนี้นะ
เชื่อน้ำปลานะ
นี่
เชื่อแก้วนะเฮ้อ้าว
ไปกินข้าวกินข้าว
เอาคนละผักข้าง
ย่างแต่อัน
เออ
เลือดแล้วท่านกามอยู่ถามมันกามก่อน
อย่าโคมได้โคมได้โคมได้ นั่งลง
มาบวงมา
อืมเอาวันเอา
กินต้มก่อน
เอาโอนอ่ะ
ตาเลือดท่านกล้ามอยู่
มามาแม่ละวัน
โอนอันดึงเนี่ยโอนดึงเนี่ย
มาบัดนี้
ดึงเนี่ย ดึงแน่
เอาเลยนี่เอาตับนี่นะ นะตกได้เลย
นั่นน่ะหาตับฮะ
นี่ตับนี่
อย่ากินน้ำ
ยกอิ่มล่ะ มาอุ่น
อีละอิ่มละ
ได้กินพันกระพุ้นผักนี่
อืม
อิ่ม
แน่ก่อน
อิ่มก็ลงไปตัดลำเม่นก่อน
คุณมาพันกิน ได้ได้ปลานิ่นพันกระพุ้น
กินแล้วแล้วพากันตัดลำมันต้นหมดเนี่ย
ง่ายกว่านี้ก่อน
ตำปีเพื่อตัวนึง
แซ่บละ
กินกับเผลอครับ
กินตับมันบ่
มามาพี่อีกผมมาเนี่ยอืม
อืม
ยำ อะไรแล้ว ถ้าบ้านกันเงือบไปเงือบมาตรงนี้
ไปกินโอ้ยกามผักแล้วบัดนี้มา ง่าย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 
โอ้
โอ้ย
อืม มาเชื่อมะนาว
ลองมึงดูบัดนี้โอ้โกย
มะนาวมะนาว
มังหน้ามามังหน้ามา
ที่เรามาคิดน่ะแม่เอาทงคิดนะคะแน่
เยอะพวกนั้นพวกนี้ลองน้ำดู
อ่ามาคิดมา
พี่เด้อ
หูนั่ง
ว่าถั่วดินก็ไม่เชื่อเลยโลด
เออ
เออ
อืม
โซดินมามึง
ใช้ตัวดินนะ
ยัง
โอ้ย เคยกินดุโหดมันแน่นี่แหละ
สามสี่ปีกินเท่านึงวะ
ไม่เชื่อชงมาขึ้นนะ
มาลองตาพี่น้อง
อืมเชื่อชงมากินนะ
อ่ะแกใส่ด้วยนี่
อืม
นากตานายุลุมฮะ
โอ้กามผักเลย
อืม
เป็นตัวแซ่บ
นั่นก็ว่ามันยังมีกล้ามอยู่เนาะ
อืม
อ้าว ดูโดดไป
อืม
เสื้อแม่หมอลูโดด
โอ้ย
มา ซิมมาก่อนค่อยกะ
แซ่บป่ะวะ
มีเคยกินจักเด้อ
ลองบ่
เคยกินอยู่แล้วฮะแต่เฮิงแล้ว
ลองมาดูไหมนะวัน จะให้ซิมนี่ ว่ามันแสบทำไรนี่
เยอะเฮยองว่ะ
มากินบ่
เลือด
เลือด ยันเลือด
แซ่บนะพอละวันเคยกินไหมยังกิน
อืม แห้งบีบมังนาวแห้งผัก
อืม
อืม
เธอมากินน้ำเอือ
นี่มองดูนี่มองดู
ชิมเลยเออ
อืม
แซ่บก็ขายทิม
นิ่มเลยล่ะ โอ้เติมเพชรล่ะ
การมาคิดดูโอด
เลือดนางเงาะฮะ
แซ่บบ่พูดมา ตาเป็ดนะ
เอาบังหน้าไหมนะวันสดบังดู
เลือด เลือดเลือด
พระดาผมมาแล้วก็ว่าน่าจะยังอันนั้นล่ะ
อืมแซ่บ เราไม่เคยกิน
ใช่มันมัน
หมดแล้วแม่หมดแล้วแม่
มันไม่ได้ข้าวเนาะ มันออกหอม
หืม
แม่หมดแล้ว
อันนี้นะ ถ้ากินเข้าไปแล้ว มันมันมันแล้วก็ มันมันน่าเชื่อครับ
ๆต้องต้องเต็มคำ
โหลงเต็มข้ามโลด
อืม มันต้องแซ่บ บ่เต็มคำมันบ่แซ่บ
อืม
คัก เต็มคำแล้วแซ่บคัก
บา
น่าจะแซ่บนะ
ไปกินแล้ว
โง่
เออแบบนั้นแหละ
แต่โง่เพิ่น
อืม
อืม
ลองมึงเออมันนั่นแล้ว
มันน่าเชื่อมัน
โอ้น่ะขึ้นไม่ได้ ไม่เอาบุ้งอันนั้นเนี่ยทำไปเอาได้มั้ย
ลองหาตอนสีนบ่
โอ้
ดูบิว
มีลูโดดอีก
อืม ให้มังนาวน้ำ
บีบไปเลย
คักรสกินเลยกะ
บีบเชื่อบิลาก็ได้สองสามยศ
พอพอ
พอ
อืม เป็นไงหมอ
ฮะอะไร
เป็นอะไร
เป็นเรื่องคืนมังเก่า
มาจากแนวแสบ
ค่อยกับพญโยหะทาละ มันไม่ได้
อย่าเผาเอาแน่
เจ้าซิมเจ้าก็ว่าแสบโลดอันนี้นะ
อย่าเผาเอาแน่
แตงโมกินดิบบ่ได้บ่เคยกินดิบ
เอาทางเก่า
เอาแม่มังนาวเนี่ยเอาไปแม่กินหนึ่งนะ
อยู่บ่ได้
อืม เห็ดคำใหญ่ๆยังแสบนะ
ก็เลยแหละมันนานนะ
อย่าเผาเอาคำใหญ่
เอาคำน้อยๆก่อน
อืม
บีบมะนาวใส่คักโลดแหละ
เชลูโดดอีกส้มโพดนะนะ
โรยไป
อืมสมโพดได้
ส้มโพด
แซ่บมันบ่ ให้ว่าว่าแซ่บได้ <laughs> ยกตองโปเลย แต่แรกว่าแซ่บแห้งซะ
ไม่ว่าจะค่อยอ่ะ
เฮ็ดนี่เบิ
อ่ะ
ให้ดู
กูใหญ่ได้
กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้บ่หมดซ้ำต้มเป็ดกะพอดีกินมื้อแรงจังเมื่อ
อืม
ห่านกินข้าวแล้วพอยังนอนอันนี้กะ ลง ตัดลำมันต้นบัดนี้
เอามันย่าใหญ่แล้วมามันนะมาน้อยเลยนะ
อันใด
ตัวน้อยนะเอาแล้วพ่อมาจับบังแล้วบอก
โกย ยัง